สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่พอลล่าและอ้ายแคแดงกันค่ะ วันนี้อ้ายแคแดงก็จะมาทำไก่ใต้น้ำให้ทุกคนกินกันนะคะ สูตรของอ้ายแคแดงเลยเด้อนี่ สูตรตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นผู้บ่าวเพิ่นว่า <laughs> อันดับแรกนะ อ้ายแคแดงก็จะตำพริกแกงก่อนนะทุกคน พริกแกงของอ้ายแคแดงก็จะมีเกลือ พริกไทยขาว พริกไทยดำนะคะ ก็จะตำให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ซอยนะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอาใบมะขามค่ะ ใบมะขามอ่อนนะทุกคน มาตำเข้าด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่หัวหอมแล้วก็กระเทียมลงไปตำให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ อ้ายแคแดงก็จะใส่กะปิค่ะ แล้วก็พริกแกงลงไปด้วยนะคะ พริกแกงก็เป็นพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ อันนี้อ้ายแคแดงใส่พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ จะอร่อยมาก ๆ มันจะนัวจะเข้มข้นนะคะ พอได้พริกแกงแล้วก็จะไปผัดไก่กันเลยค่ะ เดือดแล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสก็ไม่ยากเลยนะทุกคน ก็ใส่รสดี ผงนัว ซอสหอยซีอิ๊ว แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะทุกคน
กินแล้วจ้า น้ำสองเลย น้ำสอง เยี่ยม ข้างนี้ก็ปิด ข้างนี้เออ ข้างนี้ต่อไป ประมาณจักนาทีจ้ะ
แซ่บๆ เด้อจ้า เอ้ย เอ้ย เอ้ย